สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันในช่อง OK Channel กันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมกันนะคะ ปิดเมื่อ หกสิบห้า subscribe นะคะ เย้ วันนี้ก็จะไปดูของรางวัลกันเลยค่ะ ของรางวัลนะคะก็จะมี อันนี้ก็เป็นรางวัลที่สามนะคะสามคือจะให้เลือกสีนะคะ เพราะว่ามันมีสองสีจะให้เลือกสีนะคะ ว่าจะเอาสีฟ้าหรือสีน้ำตาลนะคะ รางวัลที่สามนะคะ ให้รางวัลที่สามเลือกก่อนแล้วก็เหลือให้รางวัลที่สองนะคะ ก็ไปดูรางวัลที่หนึ่งกันเลยค่ะ อันนี้รางวัลที่สองเออรางวัลที่สามกับรางวัลที่หนึ่งเออรางวัลที่สามกับรางวัลที่สองนะคะ รางวัลที่สองเราจะให้เลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะ คือให้เลือกนะคะว่าจะเอาสีอะไรนะคะ มีสามสีให้เลือกนะคะ จะเอาสีอะไร ไปดูรางวัลที่หนึ่งกันเลยค่ะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโชเกอร์ใส่คอนะคะ แล้วเราจะเอามาให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้คือขอให้ครบหกสิบห้า sub แล้วเราจะเอาให้นะคะ เป็นโชเกอร์ใส่คอนะจ๊ะ กิจกรรมนะคะ เม้นชื่ออายุ ไอดีไลน์ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะให้ตอบคำถามนะคะว่าแฟนพันธุ์แท้เราก็ต้องรู้นะคะว่าปัจจุบันเอินอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ปัจจุบันเอินอยู่จังหวัดอะไรนะคะคำถามนะคะ ปัจจุบันเอินอยู่จังหวัดอะไร ข้อที่สองปัจจุบันเอินอยู่อำเภออะไร ข้อที่สามปัจจุบันเอินอายุเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะคำถามนะคะ ก็ฝากติดตามช anel นี้ กดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปอื่นให้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย dislike ดีได้ค่ะ แต่ว่าอย่ามาด่ากันนะคะ ด่าแล้วก็คือ ก็มีคนด่าเรามาเยอะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ปรับปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ